ภิกษุ เข้าไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้ สู่ เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติ เฉพาะหน้า เธอนั้น มี สติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจ ออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกสั้น พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด อานาปานสติ และ อนาคามี โยคะสี่ ภิกษุทั้งหลาย โยคะ สี่ประการ นี้ สี่ประการ เป็นอย่างไรคือ กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิ โยคะ และ อวิชชา โยคะ ภิกษุทั้งหลาย ก็กามโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัดซึ่ง ความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณ โทษ และอุบาย เครื่องสลัดออก แห่งกรรมทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่ง ความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณ โทษ และ อุบายเครื่องสลัดออก แห่งกรรมทั้งหลาย ตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะกาม ความเพลิดเพลินเพราะกาม ความเยื่อใยเพราะกาม ความหมกมุ่นเพราะกาม ความกระหายเพราะกาม ความเร่าร้อน เพราะกาม ความหยั่งลง ในกาม และ ความทะยานอยาก เพราะกามในกามทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่ากามโยคะ ภิกษุทั้งหลาย กามโยคะเป็นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็ ภวะโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัดซึ่ง ความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษ และอุบายเครื่องสลัดออก แห่งภพทั้งหลาย ตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่ง ความเกิด ความดับ คุณโทษ และอุบาย เครื่องสลัดออก แห่งภพทั้งหลายตามความเป็นจริง ความกำหนัด เพราะภพ ความเพลิดเพลินเพราะภพ ความเยื่อใย เพราะภพ ความหมกมุ่น เพราะภพ ความกระหาย เพราะภพ ความเร่าร้อน เพราะภพ ความหยั่งลงในภพ และ ความทะยานอยากเพราะภพ ในภพทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่าภวะ โยคะ ภิกษุทั้งหลาย กามโยคะภวะโยคะเป็นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็ทิฏฐิโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัด ซึ่งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษ และอุบายเครื่องสลัดออก แห่งทิฏฐิทั้งหลาย ตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษ และอุบายเครื่องสลัดออก แห่งทิฏฐิทั้งหลาย ตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะทิฏฐิ ความเพลิดเพลิน เพราะทิฏฐิ ความเยื่อใยเพราะทิฏฐิ ความหมกมุ่นเพราะทิฏฐิ ความกระหายเพราะทิฏฐิ ความเร่าร้อน เพราะทิฏฐิ ความหยั่งลงเพราะทิฏฐิ และความทะยานอยาก เพราะทิฏฐิในทิฏฐิทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้น นี้ เราเรียกว่า ทิฏฐิโยคะ ภิกษุทั้งหลาย กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ เป็น ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็ อวิชชาโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัดซึ่ง ความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณโทษ และอุบาย เครื่องสลัดออก แห่งผัสสายตนะหก ประการ ตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่ง ความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณ โทษ และอุบายเครื่องสลัดออก แห่งผัสสายตนะ หกประการ ตามความเป็นจริง ความไม่รู้ ความไม่หยั่งรู้ ในผัสสายตนะหก ย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่า อวิชชาโยคะ ภิกษุทั้งหลาย กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ และ อวิชชาโยคะเป็นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วย อกุศลธรรม อันเป็นบาป อันเป็นเครื่องเศร้าหมอง เป็นเหตุ ให้เกิดในภพใหม่ มีความกระวนกระวาย มีทุกข์เป็นวิบาก มีชาติ ชรา และมรณะ ต่อไปอีก ฉะนั้น เราจึงเรียกว่า ผู้ไม่เกษมจากโยคะ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล โยคะ สี่ประการ บทสวดปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ เพื่อให้รู้ถึงการเกิด และการดับ แห่ง สรรพสิ่งในโลก อิทภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโสมนะสิกโรติ อิมัสมิงสติอิทังโหติ อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ ยะทิทัง อวิชชาปัจจยสังขารา สังขารปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามรูปัง นามรูปปัจจยา สลายตนัง สลายตนะปัจจยาผัสโส ผัสสะปัจจยาเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง อุปาทานปัจจยาภโว ภวะปัจจยาชาติ ชาติ ปัจจยาชรามรณัง โสกะปะริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา สัมภวันติ เอวะเม ตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ อวิชชายะตะเววะ อาเสสวิราคะนิโรธา สังขา ระนิโรโธ สังขาระนิโรธา วิญญาณ นิโรโธ วิญญาณ นิโรธา นามรูป นิโรโธ นามรูป นิโรธา สลายตนะนิโรโธ สลายตนะนิโรธา ภาสานิโรโธ ภาสานิโรธา เวทนา นิโรโธ เวทนานิโรธา ตัณหา นิโรโธ ตัณหา นิโรธา อุปาทานะนิโรโธ อุปาทานะ นิโรธา ภวะนิโรโธ ภวะนิโรธา ชาติ นิโรโธ ชาติ นิโรธา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา นิรุชันติ เอวเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขัน ทัสสะ นิโรโธ โหติติ ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือ เหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือ ความดับ ไม่เหลือแห่งทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือ ทางดำเนินให้ถึง ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ พระธรรมคือพระพุทธ อานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธอ อย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรา มีพระศาสดา ล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดา ดังนี้ อานนท์ พวกเธอ อย่าคิด อย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดี วินัย ก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติ แล้ว แก่พวกเธอ ทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้น จะเป็น ศาสดา ของพวกเธอ ทั้งหลาย โดยการล่วงไป แห่งเรา เธอพึงศึกษา อย่างนี้ว่า จิต ของเรา จะตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีแล้ว ในภายใน และธรรม อันเป็นบาป อกุศล ที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่ครอบงำจิตได้ เมื่อใดจิต ของเรา เป็นจิตตั้งมั่น ดำรงอยู่ด้วยดีแล้วในภายใน และธรรมอันเป็นบาปอกุศล ที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ครอบงำจิตได้ เมื่อนั้น เธอพึงศึกษา อย่างนี้ ว่า เรา จะเจริญ กระทำให้มาก ซึ่งเมตตาเจโตวิมุตติ กรุณา เจโตวิมุตติ มุทิตา เจโตวิมุตติ อุเบกขาเจโตวิมุตติ ทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นที่ตั้ง ให้มั่นคง สั่งสม ปรารภ ดีแล้ว เธอมีจิตประกอบด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แผ่ไปสู่ ทิศที่หนึ่ง ทิศที่ สอง ที่สาม ที่สี่ ก็ เหมือนอย่างนั้น ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง และเบื้องขวา เธอแผ่ไปตลอด โลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวง แก่ สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิต ประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นจิต อันไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มี พยาบาท แล้ว แลอยู่ เอวัง